สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด กกต.โชว์ความพร้อมเลือกตั้ง จ่อเผยโฉมบัตร มั่นใจ ปลอมไม่ได้ ย้ำปลอดภัย โปร่งใส 10 เมษายน 2566 ที่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด วงเล็บสำนักงานใหญ่ เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร นายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นายรุตธรรมมงคล อธิบดีกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศ และนายดนัย สุภัทรพันธ์ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด ว่าที่ร้อยตรีสราวุธจันทรวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารการทะเบียนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย และผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ร่วมกันแถลงข่าวถึงความพร้อมการจัดการเลือกตั้งและภารกิจการขนส่ง คือการจัดส่งหนังสือแจ้งรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง เอกสารแนะนำตัวผู้สมัครรับเลือกตั้ง การจัดส่งบัตรเลือกตั้ง สสนอกราชอาณาจักรล่วงหน้าที่ลงคะแนนแล้ว การจัดส่งและตอบกลับหนังสือแจ้งเจ้าบ้านที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อนวันเลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้ง ในเขตเลือกตั้ง และการจัดส่งบัตรเลือกตั้งและอุปกรณ์ไปยัง 400 เขตทั่วประเทศนายแสวงกล่าวว่าภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามที่กกต.กำหนด พร้อมเลือกตั้ง หลังมีการรับสมัครสสทั้งสองระบบ ซึ่งจะได้นำยอดผู้สมัคร หลังการรับสมัครไปพิมพ์บัตรเลือกตั้ง และประชาชนจะเห็นความแตกต่างของบัตรเลือกตั้งอย่างชัดเจน โดยให้ความมั่นใจว่าบัตรเลือกตั้งจะไม่สามารถปลอมแปลงได้ เนื่องจากใช้กระดาษพิเศษ มีรหัสเข้าระบบ เป็นบัตรเฉพาะหน่วยเลือกตั้ง ป้องกันไม่ให้มีใครนำบัตรอื่นหรือทำเพิ่มเติม โดยมีการรักษาความปลอดภัย มีเจ้าหน้าที่เฝ้าดูตลอด 24 ชั่วโมง ความคืบหน้าล่าสุด จตุพรแนะทักษิณอย่าทำตัวเป็นภาระลูกหลาน ประหลาดใจ โกหกกี่ครั้งคนก็เชื่อ นายจตุพรพรหมพันธ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อน ตอนแจ่มแจ้ง ตอนหนึ่งว่า ถ้าวันหนึ่งอุ๊งอิ๊งได้เป็นนายกรัฐมนตรี จะจัดการความสัมพันธ์การกลับบ้านอย่างไร เพราะอารมณ์ของความรู้สึกของลูกจะย้อนแย้งกับการเป็นผู้นำฝ่ายบริหารอย่างยิ่งในการตัดสินใจพิจารณาให้พ่อกลับบ้านภายในปีนี้ ดังนั้นทักษิณจึงไม่ควรเป็นภาระกับลูกสาว โดยต้องกลับในวันนี้ พรุ่งนี้ หรือก่อน 14 พฤษภาคมนี้ หรือก่อนวันที่ลูกจะเป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาทางการเมืองกับอุ๊งอิ๊ง นายจตุพรกล่าวว่าเรื่องทักษิณกลับบ้านผมเชื่อเป็นเรื่องโกหกเพราะหลังเลือกตั้ง 14 พฤษภาคมเมื่อเพื่อไทยชนะก็จะเปลี่ยนแปลงอีก โดยอ้างเหตุผลความจำเป็นต่างๆซึ่งประเทศนี้ก็แปลกทักษิณพูดอะไรก็เชื่อ เมื่อโกหกก็ฟังและโกหกกี่ครั้งก็ไม่ว่าอะไรทั้งที่การโกหกนั้น จะมีแค่เรื่องเดียวที่ทำได้แต่ทักษิณทำกี่ครั้ง คนก็ยังเชื่อและปล่อยให้ทำซ้ำๆนายจตุพรกล่าวว่า ถ้าเอาบ้านเมืองเป็นที่ตั้งแล้วถ้าทักษิณต้องการกลับมาจริงก็เดินเข้าคุกให้สง่างามไม่เป็นพิษภัยอะไรกับใครแล้วก็ยุติเรื่องได้หากอ้างจะเข้ามาเพื่อต้องการคะแนนเสียงให้แลนสไลด์แล้วจึงเป็นการหวังผลทางการเมืองเมื่อเสร็จเลือกตั้งก็ไม่กลับมา
ความคืบหน้าล่าสุดแรมโบ้อีสานเดือดวิชามารโผล่ทำลายป้ายหาเสียงรวมไทยสร้างชาติ 10 เมษายน 2566 นายเสกสกล อัฏฐาวงศ์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีในฐานะคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรครวมไทยสร้างชาติเปิดเผยว่าขณะนี้ ป้ายผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติในหลายจังหวัดโดยเฉพาะภาคอีสานถูกผู้ไม่หวังดีใช้วิชามารเล่นวิธีสกปรกทำลายป้ายหาเสียงเช่น ป้ายหาเสียงของนายศิรวุฒิผิวหอมเขต 10 จังหวัดอุบลราชธานีและนายจำรูญศักดิ์จันทรมัยเขต 4 อุบลราชธานีผู้สมัครของพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นการกระทำที่ไม่สร้างสรรค์ทางการเมืองแล้ว ยังเป็นการกระทำผิดกฎหมายด้วย การใช้วิชามารวิธีการสกปรกดังกล่าวสะท้อนได้อย่างดีว่ากระแสของลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพรรครวมไทยสร้างชาติหมายเลข 22 และผู้สมัครสสระบบเขตกำลังดีวันดีคืนพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามเริ่มจะหวั่นไหวจึงใช้วิธีการสกปรก ทั้งทำลายป้ายหาเสียงทั้งใช้ทุกวิชามารเพื่อสกัดกั้นไม่ให้ผู้สมัครจากพรรครวมไทยสร้างชาติเข้าถึงพี่น้องประชาชนได้ นายเสกสกลระบุ ทั้งนี้แกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติเรียกร้องว่าขอให้ทุกพรรคการเมืองหาเสียงเลือกตั้งอย่าใช้การทำลายล้างต้องหาเสียงอย่างสร้างสรรค์เพราะการเลือกตั้งคือพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยยิ่งบางพรรคการเมืองที่อ้างว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยยิ่งต้องแสดงออกให้เห็นว่ายึดมั่นในการหาเสียงอย่างสร้างสรรค์ไม่ใช่พอกระแสนิยมเริ่มตกก็หันมาเล่นใต้ดินทำลายล้างผู้สมัครสสจากพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้าม การเลือกตั้งครั้งนี้ถือเป็นการเลือกตั้งครั้งใหญ่และสำคัญของประเทศชาติบ้านเมืองจึงขอวอนให้พี่น้องประชาชนโปรดใช้วิจารณญาณอย่างถี่ถ้วนรอบด้านก่อนตัดสินใจเลือกผู้แทนของท่านเข้าสภาและเลือกนายกรัฐมนตรีเข้าไปบริหารประเทศบ้านเมืองและได้โปรดให้คำนึงถึงบทเรียนในอดีต ใครพรรคการเมืองใดที่เข้าไปทุจริตคอร์รัปชันจนทำให้บ้านเมืองขัดแย้งแตกแยกมากกว่า 20 ปี อย่าให้ประวัติศาสตร์ความเจ็บปวดเกิดขึ้นกับบ้านเมืองเราอีก นายเสกสกลกล่าว
ความคืบหน้าล่าสุด เปิดใจศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุ นักรบพันดุ ทำไมต้องกลับลำ 360 องศา หันมาหนุนประยุทธ์ ศรัณย์วุฒิผู้มีภาพลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ ใบหน้าติดหนวด แถมฝีปากกล้า อภิปรายไม่ไว้วางใจทีไร คอการเมืองต้องมีการเงี่ยหูฟังตลอด มาถึงศึกเลือกตั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึงที่เกิดขึ้น กลับมีเซอร์ไพรส์ จากพ่อหนวดงาม จากคนที่ยืนยันว่าหัวเด็ดตีนขาดไม่มีวันย้ายขั้วเปลี่ยนข้างไปอยู่กับพรรคการเมืองฝ่ายไม่เป็นประชาธิปไตยหรือพรรคการเมืองที่หนุนเผด็จการ แต่สุดท้ายก็ไปร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติที่ชูพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ข้อเท็จจริงเป็นเช่นไร ทีมข่าวได้สัมภาษณ์นายศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุ สสจากอุตรดิตถ์แบบเปิดใจว่ามีเหตุผลใดถึงตัดสินใจมาร่วมหอลงโลงกับรวมไทยสร้างชาติ คำถามสำคัญ ทำไมตัดสินใจย้ายมารวมไทยสร้างชาติช่วยลุงตู่ ศรัณย์วุฒิกล่าวว่าตอบสั้นๆ ผมมีจิตวิญญาณประชาธิปไตย แต่พออยู่กับพรรคเพื่อไทย มาน่ะพรรคเพื่อชาติก็พอๆกันน่ะ เสรีรวมไทย มันก็เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ แล้ว ถ้าผมถามว่าตอนนี้ถ้าพี่เป็นนักรบพันดุประชาธิปไตย พี่ต้องการหาพรรคประชาธิปไตย ผมหาไม่ได้นะ ถ้าหาได้น่ะจะไปอยู่กับมันเลย คำถามถัดมากลัวไหม จะตอบคำถามเสียงคนที่หนุนเรายังไงน่ะ ที่เคยลั่นวาจา ยังไงก็จะไม่อยู่กับพรรคที่หนุนเผด็จการ ศรัณย์วุฒิกล่าวว่า ไม่กลัว เราน่ะกล้าต่อสู้กับความจริง เราไม่ใช่อีแอบแล้ว ศรัณย์วุฒิเป็นนักรบพันดุ ขอเปรียบเทียบพระพุทธเจ้า อดข้าวอดน้ำจะตาย พอพระพุทธเจ้าอดข้าวอดน้ำจะตายแล้ว สุดท้ายก็ต้องกินน้ำกินข้าว เพื่อเอาชีวิตรอด ถ้าพระพุทธเจ้าตายไป ก็คงไม่มีใครตรัสรู้ทำให้เรา วันนี้น่ะ ผมก็ เหมือนย้อนอดีต แต่ผมไม่กล้าเทียบกับพระพุทธเจ้าหรอกนะ ก็เหมือนเราพยายามเดินไปในเส้นทาง แล้วมันไปไม่ได้ แล้วเราจะไปยังไง ถ้าไปน่ะก็เหมือนเอาชีวิตไปเสียซะเปล่า แต่ถ้าผมมาอีกทางหนึ่ง แล้วตรัสรู้ทำได้ ช่วยคนไทยทั้งแผ่นดินได้ ไม่ดีกว่าหรือ นี่น่ะตอบแบบฉาฉานเลย แล้วผมน่ะไม่กลัวด้วย คำถามถัดมา ยืนยันไม่ได้ขายตัวเงินสักบาทก็ไม่ได้ ศรัณย์วุฒิกล่าวต่ออีกว่า ขอโทษนะผมไม่ได้ขายตัวนะ ใครจะมาคิดสักบาทสักสลึงผมก็ไม่เอาแต่ผมน่ะจะพิสูจน์ให้ดูไอ้พวกประชาธิปไตยจอมปลอมทั้งหลายผมจะเล่าให้ฟังว่าของปลอมหมดเลยครับ ขอให้หูตาสว่างได้แล้วประเด็นถัดมาดูเดือดบอกให้ฟังจตุพรจะรู้ของปลอมทั้งนั้นน่ะย้ำถ้าไม่จริงทำไมทักษิณไม่กล้าเถียงสส.อุตรดิตถ์กล่าวอีกว่าขอให้ไปฟังนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชนก็จะรู้นะว่า พวกนี้น่ะของปลอมทั้งนั้นเลย ที่ผมชอบประเด็นที่ตู่จตุพรพูดน่ะมันเป็นความจริงและทำไมทักษิณไม่กล้าออกมาเถียงล่ะ หาว่าเขาเป็นหมาเขาก็เลยสวนเอาว่าถ้าเขาเป็นหมาทักษิณก็หัวหน้าหมาแต่ถ้าทักษิณคุณสมบัติเป็นหมาไม่ได้เพราะไม่ซื่อสัตย์